มีหลายคนถามเข้ามา สมมติว่าเราโดนชิด เราโดนชิดอย่างเงี้ยแล้วเราโดนก่อกวนหลายคนบอกว่าไม่รู้จะทำยังไงถูกป่ะ โดนดันมา เออโดนดัน เออวิธีการคืออย่างนี้นะ ให้เอาบอลซ่อน เอาขาเราลอดนี้ไปแล้ว เห็นไหมครับ แล้วเราก็จะได้พื้นที่ เห็นไหมแต่ว่าเขาชิดเขาบุกหนักแล้วอื้ออ้าอื้ออ้าอย่างเงี้ย ไม่ได้ เพิ่มจะมาอย่างนี้ไม่ได้นะ โดนอย่างนี้โดนอะไรอีก โดนกดบอลอีก เพราะฉะนั้นสมมติว่าเราเลี้ยงเสร็จแล้วเรามายืนอย่างเงี้ยแล้วเขาบุกหนักอ่ะ อย่าไปยืนอย่างนี้นะครับ ให้ก้มตัวดันออกไป เห็นไหมโอ้งัดฟาวล์โอเคไหมเวลาโดนเขาบุกเข้ามา เอาเร็ว ดันออกไป ดันสอดขา เออ เออ คัดออกมา คัดดิ มันจ่ายไม่ได้ คัดไม่ดี คัด กิน ไป เออ ขอบอล
Nope.
คัด ดีมาก ดีแล้ว ดีแล้วครับ เกือบดีแล้ว เอาทีนี้เอา marker ออก เอาชุดต่อไปมา ทีมต่อไปมาเร็ว เร็ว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 เอาไป ย่อ คัด เออ ดีดีดีคัดไม่ได้ คัดเลย คัดเลย เนี่ยหลุดแล้วหลุดให้ นั่นแหละ ชุด ผิดไหม อันนี้ผิดไหม ถูกไหม เอ็งเห็นหรือยังว่ามันหลุดแล้วมันทำอะไรไม่ได้ มันถึงห่วง เพราะฉะนั้นต้องขยับ เปาบอลอยู่ตรงนี้ต้องขยับหาบอล บอลอยู่หน้าเราก็ป้องกันอย่างนี้ดิ บอลออกไปนู่นเปาขยับอย่างนี้ดิ แต่เมื่อกี้เปายืนอย่างเงี้ย บอลออกไปแล้วเปาไม่ขยับเป็นไง เขาข้ามอย่างเงี้ย เสียแต้มป่ะ เออ เอาไปรายละเอียดเก็บให้หมดแล้ว